สวัสดี พามาเลาะตลาดยามแลงหลวงพระบาง ซื้อเด้อมื้อนี้อะ ซื้ออะไรกี้
ซื้อไข่
ใส่อะ นี่พอมาเงอ โลละสิบห้าพัน
นอบอนอบอ
ต้มสุกเลยตินี่
สุกแล้วจืดแล้ว
นี่เท่าไหร่
โลนึงสิบห้าพัน จากโล ด้วยนะแม่
นี่ก็เท่าไหร่ โลละสิบห้าพัน
โลสอง
นอยัง
โนหก
นี่น่ะ
เออโนหกอันนี้โนบาน
เผาเลยเนาะ
เซี่ยวป่งเออแม่นเกาะกัน
โอ้ผักหวาน
เอาไม่ซอยได้ไหม
โลเท่าไหร่
คิดสาวพัน
ที่สาวพัน ผักหวานปลา
แม่น
เออเป็นยอดงาม
เกาะสะบัก
ๆขีด ขีดหนึ่งสาวพันเลยนี่
เลย ส่งคนหนึ่งกิน
อย่างเนาะ
เอาได้ยังไงก็บ่แพงก็จะค่ายคิดสาวห้าสาวอยู่ว่าหมดแล้วก็แล้วได้กำไรนี่ก็เอา
เออ
แพงแล้ว
ขายหมดแล้วกันแล้วเนาะ ขีดหนึ่งสาวพัน โอ้มีแต่ผักงามๆ ปลาขายสิเออนี่ เรื่องเอาสิ้นควายมาเฮ็ดลาบใช่ปะซื้อถั่วงอกเลย
เออ
เพลง
ไข่มือให้ลาบ
เออ นี่ เออ สิ้นควายสิ้นหมูนี่
เอาเลย หมูเอาควาย
ควายสิ้นควาย
อ่าตื้อหมาล่าเนี่ยควายเนี่ยย่อยังก็มีเนี่ย จ่อยจุ่มเนี่ย เนี่ย
ซื้อลาบ
โลแสนห้าชิ้นควายอ่ะ
เอาอันนี้ก็ได้นะ นั่นเนาะ
นี่หาคิด
หาขีด
หาคิดอันนี้ใช้ อันนั้นน่ะนี่ใช่ป่ะ
เอาอันสามสิบลืมดีกว่าเนาะ
สามสิบลืมคิดสามพัน กันในนี้แล้วราคาเท่ากัน อันตัวนี้ก็ได้เนี่ยลวกเซอร์
เอาตัวนี้นะ
อืมตัวเลยก็
เอา แสนห้าเพื่อให้
ช
ทำแล้ว โอเคโลหนึ่ง
ราคาคือกันน่ะเป็นนอกจาก
ราคาคือกันตัวนี้เจ้า จุ่มเพียแถมให้นิดนึง
เพี้ย บ่มีหวีเนาะ
บีมืดแล้วโอ้บีนะ
บ่ยังยังเพียงอันนี้สิ้นหมู
แต่เป็นเห็ดแท้เห็ดหวานเนาะ
อีกบ
เรื่องเรื่องค่ะ
ปลาดุก
เอ้ยหอมแล้ว
นี่หอมลาบ งาม
อะไรนี่
จะเอาเอาเท่าไหร่
เอาในนึงตรงไหนเอานี่ใส่เลย
เอาสิบพันห้าพัน
นี่เอานี่กับนี่ให้มันได้สี่พันเลยกันแล้ว เดี๋ยวผู้นี้ผู้จ่ายเงิน นี่สิเฮ็ดอัน
ใจ
ลาบลาบเชื้อแต่ว่าสิ้นควาย
คือดิบยัง
ยังให้สิมักเฟ็ดอันแจ้วเนาะมันน่ะ เฟ็ดแจ้วก็ได้คือใส่เฟ็ดป่นเนาะ มะข้อมะข้อยามหนาวเดี๋ยวนี้โลเท่าไรมะข้อนี่
สามสิบ
เอา มะข้อมันบ่ทันหนาวให้เสียที่เนาะ
ทางเหนือมีนะ
เลยเห็นก็เลยวะเนาะ
แกงแกงเอาตัวนี้ ไก่เด้อ
เอาห้าพัน
อืม
ห้าพันกระดาษที่
นั่นนี่แหละคือผู้ชายมาตลาดผู้นั่นซื้อ
ขึ้นมา
สมมติทำไมเลยเหรอ?